ผมไม่ค่อยไว้ใจเจ๊เลยว่ะ เชื่อใจพี่ไอซ์สักครั้งหนึ่ง อีเจ๊
สีน้ำเงิน
คนอ่ะ
ครบแล้ว
ไอ้นั่นกี่คน
สอง
พอพอรู้วิธีการเล่นไหมคุณอานกับเรวอะ
อืมยังไม่เคยเล่นเลย
ต้องลองให้
อธิบายก่อนอธิบาย
สีอะไรเนี่ยฉันสีอะไร
สีน้ำเงิน
พี่ไอซ์อธิบายเลยพี่
เป็นผีอธิบาย
โคตรเหนื่อยอ่ะ
อ๋ออย่างงี้พี่ให้
เมื่อวานเลยเป็นคนแล้ว
ให้เต้อธิบายคร่าวๆให้ฟังอ่ะ
ให้ให้ประสบการณ์สอนพี่
ไม่ก็คือมันก็แบ่งเป็นสองฝั่งแค่นั้นแหละผู้
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนนะพี่มันต้องไปทำภารกิจตามเครื่องหมายตกใจอ่ะ กับแผนที่ดู
เราจะ เอาไปแค่เราคือ ผู้เอาชีวิตรอดในยานและมีเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่สองตัว
เราต้องจับให้ได้นะพี่
เรามีสองอย่างที่ต้องทำหนึ่งคือ quest และดูพฤติกรรมแปลก
มึงพูดแปลกว่ะ
โอเค
มีคนหลุดปะนะ
ๆคุณ
พี่หลอกพี่หลอกพี่ สี่หนึ่งสองสามหก สี่หนึ่งสอง หก ดีหลกพี่ สบโอกาสฆ่าเลยพี่ ว่าไงเจ๊
เชิญ
หนูเจอศพ
เจ๊เจอศพตรงไหน
ใกล้ๆห้องรูดบัตรอ่ะพี่ตรงห้องคล้ายๆทิ้งขยะ
เดี๋ยว
ห้องรูดบัตรห้องไหน
ไอห้องรูดบัตร
ฮัลโหล
ห้องห้องทิ้งขยะอะ
ฮัลโหล
เนี่ยให้ห้องรูดบัตรปะ ห้องเดียวกันไหม
เอาอย่างนี้
มันอยู่
สตอเรจเหรอ
มันจะเยื้องๆกันติดกันหน่อยอ่ะเลือก
เบลว่าไง เบลมีข้อมูลอะไรไหม
เอาอย่างนี้ผมคบให้พี่เบลได้เพราะพี่เบลทำ
เวเวอยู่ในห้อง โอ ทู เวอยู่ในห้อง โอ ทู กับเต้ใช่
อืมแล้วโอมอยู่ไหน
ผมเพิ่งออกจากห้องรูดบัตรพี่
พี่วิ่งเพิ่งผ่านโอมมาเองพี่ขึ้นมาห้องอีเจนซี่ด้านบนอ่ะ
หนูว่าโอม
เอ้า
ถ้าโอมบอกว่าโอมเพิ่งออกมา
ก็ผมไปรูดบัตรมาพี่รูดเสร็จผมก็ออกมาแต่ก็เจอถั่วกับพี่เหมียว
รูดบัตร
มีมี
ไม่ใช่ไม่ได้ให้โอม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 ไม่ได้รูดเพราะเจ๊ก็ยืนอยู่ห้อง
มี
ไม่ได้รูดอา
เขียวอ่อนที่เดินผ่านมาจาก
อะไรเจ๊
ไม่โอมรูดเร็วจัง
ห้อง ห้องทิ้งขยะ
มันรูดกดรูดแล้วกดค้างเจ๊มันจะไม่ได้รูดหรอกกดปล่อยกดปล่อยกดค้างแล้วรูดรูดค้างไปเลย มันจะเสร็จ
ยังไง
ยังไงเอายังไง
ตายไปสองนะ
เอาเอานี่คือผมผมกับ
หนูว่าหนูว่า
พี่ บริสุทธิ์
หนูว่าโอม
ใช่ใช่เบลอยู่กับเต้
ผมผมข้อมูลไม่เพียงพอผมสกิปนะ
ไม่รู้ ผมโหวตสีเขียวอ่อนเพราะเดินผ่านผมพอดี
ไม่รู้
หนูว่าโอม
นะคะสคริปต์ก่อนละกัน
เจ๊ปรปักกับผมอะ
โอมเนี่ยแหละ
เราต้องฆ่าเจว่ะรอบเนี้ยทุกคน ผมต้องซื้อใจก่อนผมต้องซื้อใจก่อน Watch
ไอ้กดวะน่ะ
หนูว่าโอมโอมมันวิ่งตามหนูแบบไม่หยุดยั้งเลย
ว่า อ้าว เดี๋ยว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 
เพราะว่าหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งตามเจ๊
มันต้องต้องตั้งใจจะฆ่าหนู
ผมอยู่ห้อง
เจอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องกับไอ้ที่พี่พี่เหมียวพี่เห็นไหมพี่
อยู่ห้องไอ้นี่แหละห้องประชุมแหละแต่ทีเนี้ย
อยู่ห้อง
พอเหลือคนเดียวโอมมันวิ่งตามแบบวิ่งตามแบบยิบเลยอ่ะพี่
ตามอะไรวะ
หนูว่าโอม
ผมมา reactor เพื่อมาสแกนมือ
ใช่ผม ใช่เพราะ
ใช่
เบลสามารถยืนยันได้ใช่ไหมเบล
มันมี
ใช่ใช่เบลเดินตามเหมียวมา
Yellow yellow
พี่บิว ผมว่า
ฮะ
พี่เบลเชื่อหนูพี่เบลเชื่อหนู
เขียวอ่อนอะ แปลกแปลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใน
แปลก เนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ใน ใน reactor ด้านบนนะมีใครอีกที่มามาสแกนมือด้านบนอ่ะผมอยู่ด้านล่าง
มีได้ยิน
เป็นคน
กับเบล
ไปเห็น
สแกน
ผมวิ่งเพิ่งวิ่งขึ้นมา
เต้ไปเห็นเต้ไปเห็นเต้กับ
ใช่
เต้ใช่ไหม
เหมียว ไปเห็นเต้กับเหมียวใช่
โอเคเราสามคนเราจะ cover กันนะ เพราะว่าตอนนี้คือผมไม่เห็นเจ๊กับโอม
ทีนี้
แล้วก็สีเขียว
ก็ผมวิ่งมาอยู่ข้างพี่พี่เห็นไหมนะผมวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
โอมวิ่งตามหนู โอมวิ่งตามหนูโอมมันจะฆ่าหนู หนูมั่นใจว่าต้องเป็น
ยังไง
เจ๊ก็โรย
มันหนูมั่นใจตั้งแต่โอมแล้ว
ไม่รู้เบลไม่เห็นเบลไม่เห็นโอมกับสีเขียว
เต้เอายังไงเต้เพราะเรามา
เบลพี่เบลโหวตโอมพี่เบล
ไม่รู้อะผมว่าสีเขียววิ่งจะมาฆ่าผมอะแต่พี่บิววิ่งมาก่อน
เอาไงดีเต้
ติดไปเบอร์
ผม
หนูว่าโอมแน่นอน
ไม่เบลว่าเบลว่าเขียวเบลไม่เห็นสีเขียวเลย
เอ้าไอ้ตัวผมอีก เรียบร้อย
จริงพี่บิวต้องคบผมแล้วแหละ
เราจะเนียนด้วยการทำ quest นะทุกคน
มั่นใจเนาะใช่ไหมเจ๊มั่นใจนะ
เหี้ยว่าแล้วสีเขียว
เจ๊มั่นใจไหม เจ๊มั่นใจไหมเจ๊
ไอ้เหี้ยหัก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 คอกูพับเลยอ่ะกูเริ่มเกมยังไม่ทันแล้ว
ไอ้เนี่ยพี่เหมียวพูดเนียนเลยอ่ะ
แล้วประเด็นตอนตอนหักอ่ะ
เจ๊
ตอนหักไอ้โอมอยู่ด้วยมั้งแต่ไอ้โอมวิ่งไปคนละทาง
ดีใจแบบเออแบบอยู่กับพี่เบลอยู่กับเต้พี่เหมียวอ่ะ
ไม่ผมผมออกมาจากห้อง
เราต้องคบกันนะเบล
เอ้ยแต่ว่าเบลเห็นนะเออเฮ้ยเบลเดินมาเบลเห็นเหมียวอยู่ในห้องนั้นจริง
เอ้พี่เบลโคบผมอยู่พี่เบลโอ้เมื่อกี้แต่เจ้ไปโฟกัส
มันเกี่ยวอะไรกับผมวะ
นี่ไง
ผมแค่เดินไปเดินมา
ไอ้
โอ้ผม
มันไม่ตามหนูหนู
เจ๊
สีเขียวอะสีเขียวอะรอดักจะฆ่าผมเลยแล้วพี่เบลวิ่งมาพอดีเมื่อกี้
เราต้อง
วิ่งหนีแบบ
เราต้องอาศัยจุดอ่อนสำหรับคนเพิ่ง
เลย
ไม
เริ่มเล่นครับ
่พี่เบียววิ่งมาพอดีก็ไม่เป็นไร
ผมจะไว้ใจใครได้วะเนี่ย เฮ้ยเต้พี่ทำ quest ขึ้นเห็นไหมครับเต้ ผมไม่ค่อยไว้ใจเจ๊เลยว่ะ เชื่อใจพี่ไอซ์สักครั้งหนึ่ง อีเจ๊ อี
สีน้ำเงิน
อี
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
ตายตรงไหนพี่
สีน้ำเงินไอ้เหี้ย
กูสีน้ำเงินสีน้ำเงินกูเห็นไกลมาลิ สีน้ำเงินต่อหน้าต่อตากู
ชัด
เออไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีๆสีน้ำเงินเฉย
ต่อหน้าต่อตากูกับตะเบียวไอ้เหี้ยไม่ฆ่าตะเบี
ชัด
เอาพี่
ยวต่อหน้า
เอาพี่
สีน้ำเงิน
ชัดเจน
ตายวะ
ชัดเจนไอ้เหี้ย
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
พี่ไอ้
ไอสัตว์มันโหวตเลยดูดิ
พี่ไอ้พี่พี่เสียพี่ไอ้กับเจ๊เป็น
ไอสัตว์แม่งโยนความผิดให้กูโคตรเลวเลยสัตว์
ก็เราเห็นกันสองคนไม่ใช่เราอยู่กันสองคนใช่ปะ
ถ้า ถ้าไม่ใช่ก็
โอ
พี่กำลัง้วิ่ง
ย
ถ้า
กับตาเหมียวสามคนเกาะ
โอเค อยู่
ถ้าไม่ใช่
กันสาม
ใช่
เต้
พี่พี่ต้องคบผม
ใช่ถ้าไม่
ไอ้เหี้ยคู่หัวเมีย
เขาวิ่งมาคบผมตอนนั้น
ถ้าถ้า ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นเจ๊กันเหรอพี่ไอ้
โอเค
เพราะผมรู้ร่วมคิดกัน
ไหนดูดิ ไม่มันโหวตกันหมดนะ
ไอ้เหี้ยกูเฉย
บลูชัวร์เห็น ไอ้มึงอันนี้คือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าใครจะเป็นฆาตกรอะไอ้เหี้ย
ไม่รู้พี่
ไอ้เหี้ยโอ้ย แม่งสีน้ำเงินเพื่อนโชคดี โอ้ย อีสัตว์ระยำอีเจ๊ถ้าใช่แล้วต้องตามติดชีวิตพี่ไอ้เหรอ เป็นผีก็สแกนได้
พี่ไอ้พี่
มันโทษใครนะสีขาว
ผมตาย ข้าวข้าวผมตายหมดเต้แล้ว
มันบอกพี่อ่ะมันบอกพี่
สีขาวเนี่ยนะ
เออ
ผมไม่รู้ว่าพี่ไอ้พี่ไอ้เป็นกับเจ๊บอกว่าวะ
เออ
ไม่แล้ว
ไอโอมึงมาถูกทางแล้ว
ไม่ใช่เจ๊กับใครได้ไง
แล้วพี่ไม่ได้เดินกับมะลิด้วยนะพี่เดินกับสีส้มด้วยนะกับกับสีอะไรอีกตัวหนึ่งเลยแหละแต่นึกไม่ออก
ก็ตา
ไอโอมึงมาถูกทางแล้วโอม อย่าละความพยายาม
เขาคือผมตาเขาเหรอ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไม่งโรคจิต <chuckles>
ไอ้
ไม่ใช่แล้ว
เชี่ยเอ้ย
บอกแล้วพี่ดวงไม่
ผมมั่นใจว่าต้องเป็นพี่ไอซ์อีกคนแน่นอนนอกจากเจ๊ ไอโอมมึงมึงโดนแน่ไอโอม ไอโอ้ย ปิดไปปิดไป ไอผัวเบียร์คู่พิฆาต แต่ผมว่านั่นไงชัดเจนเลย ไอ้ผัวเมียคู่นี้ โอ้โห มันสารยำจริงๆ
ไอ มีอะไรจะสารภาพไหมพี่
อะไร ใครพี่ไอใช่ไหม
ใครฮะ
โอ้ผมดูกล้องพี่ผุดกล้องใส่ดูท่อใส่หน้าผมเลยเหรอ
ใครไม่ใช่แล้วแล้วอย่าเพิ่งไอ้มะลิตายเหรอ
พี่ไอหลุดพี่ไอหลุด
เฮ้ย
ทำไมมะลิตายอ่ะ
พี่
ผมว่าใช่ พี่ไอแน่เลยพี่ไออยู่กับเจ๊
อันนี้ หลุดหลุดพี่โอมเชื่อฟังฟังผมพี่พี่ฟัง
อ๋อ
ฮะ
ผมผมดูกล้องเมื่อกี้
โอเคผมฟังเต้
มุดท่อเลยพี่ต่อหน้ากล้องเลย
ใช่ไหม พี่ไอเหรอ
ชัด
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ใช่
เออ
กูทำตรงไหนวะ
bye bye เต้เออไม่ใช่ดีกว่าพี่ไอวะใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะเต้
เย้
ไอ้เหี้ยมะลิมันหลุดอ่ะเออไอ้มะลิ
หนูลูก
ผมไม่ได้
มันหลุดอ่ะมันเลยไม่เนียน
โอ้ย สารยำผัวเมียคู่นี้
ถ้า
ไอ้มะลิมันหลุดอ่ะโอ้โห
ไอ้ พี่บอกว่าจะเป็นเจ๊อย่าเป็นเจ๊นะไอ้สัตว์ไม่หักคอกูกลับ
ไม่และไอ้มะลิอ่ะมันพลาดตรงที่ไอ้มะลิแม่งคิวคิวแบบพลาดแบบ
ไม่ ไอ้เหี้ยพี่ไอ้มึงอะโง่ พี่ไอ้มึงมาทำไมมึงไม่คิวไอ้ตัวนั้นไอ้สีน้ำเงินมึงคิวไปได้เลยคนละคิว
เห็นไหม
ไอ้คือพี่อะตามตะเหมียวอยู่พี่จะฆ่าตะเหมียวนึกออกว่าพี่กะจะไอ้เหี้ยสักแป๊บนึงก่อนเพราะว่าฝั่งเนี้ยไม่มีใครวิ่งมาเลยมีตะเหมียววิ่งมาคนแรก
มันอยู่คู่ สองสองพี่งงอะไรคนละตัว
ประเด็นมึงฆ่ากูแล้วสองคนมึงกลมเกลียวกันชิบหายเลย
รู้รู้แล้ว
ไม่เข้าเหรอเจ๊
ผมว่าแล้วก็เป็นแย่กับเจ๊แน่เลยเพราะแม่งร่วมมือแปลก
ไอโอมมึงมาถูกทางแล้วโอม
ใช่ปะ ใช่ไหมพี่ผมว่าเขาร่วมมือแปลกเลยปกติทะเลาะกัน
ไอ ใช่
เจ๊
ไม่แต่เมื่อกี้มะลิมันหลุดอ่ะพอมะลิมันหลุดแล้วแม่งไม่เนียนเลยเหี้ย
แต่ตาเลยมัน
พี่ไอพี่ไม่เรียน
ไอ้มึงไม่เนียนด้วยมึงปกติมึงไม่เคยเชื่ออะไรกูนี่มึงมาเข้าข้างกันเออมันไม่เนียนว่ะ
แล้ว
ผมไม่ค่อยเชื่อใจมาริเลยว่ะ แต่รอบนี้ผมจะเลือกเชื่อใจมาริ อย่านะอย่าหมกผมห้องไฟนะ อย่านะอย่านะ อย่านะนานี้ เจ๊ไป ดูว่าเจ๊ไม่ใช่หรอก ผมจะเชื่อใจเจ๊สักครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่กูเชื่อใจเจ๊ อีสันขวาน โอ้โหปาดคอต่อเนื่อง ไอ้สีน้ำตาลกับเจ๊ โอ้โห อีเจ๊
โอ้โหพี่
ทุกคนดูดิทุกครั้งที่ผมเชื่อใจเจ๊มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เดี๋ยว โอมเมื่อกี้เราวิ่งกับตัวอะไรวะสีขาวป่ะ
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ใช่เต้เต้โหวตตรงไหน
ไม่เต้เต้เจอศพตะเหมียวอยู่ไหน
reactor พี่ทางไปห้อง reactor ตรง ทางล่างห้องล่างซ้ายก่อนเข้าห้อง reactor ที่ว่าไปประกบมืออะพี่
ไอ้ขาวไอ้
ใช่
ไม่ใช่
ขาว
ไอ้ขาวมันอยู่กับ
แล้ว
ว่า
เรา
อ่ะ
ใช่
เนี่ยไอ้ชิบ
หนูผ่านมาตอนแรกอะหนูเดินคู่กับพี่เหมียวแล้วหนูก็เดินขึ้นมาก่อน
อ่ะ เอางี้
เอาอีกแล้วพี่กำลังวิ่งอยู่อะโอม
หนูก็เดินขึ้นมาก่อนพี่เหมียวยืนทำเฟซอีกที่
เจเจเจ
โอเค
หนึ่ง
พี่
ไหวมะลิ
เพราะว่า
พี่มะลิ
ชัวร์
มึงจะให้กูมึงจะให้กูตะโกนโวยวายไง
ผมว่า
ไม่เพราะทุกทีมึง
มึงก็ว่าแต่กูนะพี่ไอซ์
ไม่ทุกทีมึงจะเป็นมึงจะต้องแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ก็หนูบอกว่าไม่ใช่กูมึงให้กูโวยวายอะไร
แล้วเหรอพี่
ผมไม่รู้ไม่รู้
double kill แพ้นะเว้ยพี่
เพราะหนูพูดอะไรไปเคยเชื่อหนูเหรอ
ไม่รู้ใคร
หลายทีแล้ว
ตีหน้าเศร้าแล้วอะ
โอ้โหปาดคอต่อเนื่อง ยังยังไม่มีใครไปเจอศพ ไอ้เหี้ยมัดรูมมันเขาเอาในห้องแอร์กันแน่เลย
ก็เนี่ยเนี่ยพี่โอมโคตรเหี้ยเลยไม่เคยเชื่อเลยอ่ะ
บอกแล้วไอ้น้ำไอ้น้ำตาลอ่ะมันจ้องมัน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 จ้องเมื่อกี้เต้กับพี่เห็นป่ะมันจ้องเต้กับพี่อยู่
ไม่ไม่ เออ เจ๊เขาตีหน้าเศร้าแล้วอะ
ไม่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 
ว่าแล้ว
ไม่กูไม่เชื่อกูกูกูไม่บอกใครเลยกูไม่ report ด้วยจบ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 ไม่เอาแล้ว
เฮียฝนตกไอ้เขาไม่เศร้าเหรอ
กู กูจะไปเชื่อใจเจ๊อีก
กูบอก
อะไร
ครั้งสุด
แล้ว
ครั้งสุดท้ายที่กูเชื่อใจเจ๊คือกูตาย
อะไร อะไร พี่แบบตายท้องไฟแบบบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
สายลับจับบ้านเล็กหรือไงเนี่ย ผมไม่อยากไปเข้าไปในห้องนี้เลย โอ้ว่าแล้วทุกครั้งที่กูไว้ใจเจ๊ นี่เจ๊ มึงอีกแล้วเหรอ
มีศพครับ
มีศพครับเต้เต้อยู่กับพี่ถูกไหมเต้มากับพี่เลย
อยู่กับพี่เบล
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้เบลอยู่กับโอมนะ
มาลิ
มะลิ
เบลเดินตามโอมอยู่
ตามพี่เบี่ยวผมดูกล้องอยู่
ไม่มีคนยืนยันตัวตน
เจ๊เติมตามพี่เบี่ยวอยู่ ผมส่งกล้องอยู่
เดินตามอะไรเดินอยู่คนเดียว
จบแล้วเสียง
จะไม่
แล้วเดี๋ยว
เสียงเสียงเสียงตอแหลไม่เก่งแล้วอันนี้อันนี้ชัดแล้วอันนี้ชัด
เราจะเรา
อะไรที่อะไรไปล้างหน้ามา
แล้วอันนี้ตอแหล อันนี้พลาดแล้วอันนี้มะลิตายแล้ว เร็วเร็วรีบโหวตด้วยตัวเองเร็วเร็ว
ได้
ทุกครั้งที่กูอยู่ใกล้เจ๊กูต้องตายเหี้ย
ไม่ใช่ พี่เหมียว ผมเห็นพี่เหมียวเดินกับเจ๊ และพี่เบลอยู่นี่
เย
แล้ว
้
เย้
เจอ
ล้างหน้าอยู่
กู
แย่งกันมาเป็นเฉยเลยยังไม่ได้เช็ดหน้าเลย
บอกแล้วกูฟังคำพูดแล้วมะลิกูกูรู้เลย
คู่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 
ใช่
เจอกัน
ที่มันล้างดงล้างหน้าที่เขาล้างหน้าเนี่ยใช่เลย
เจอกัน
ล้างหน้าจริงล้างหน้าจริง
เอ โอ้กีเต้ ไอ้สารยำเว้ย
เจอกันในเกมพี่
อะไรเจ้ เจ้ยืนอย่างนี้คืออะไร อยู่นี่กันสามคนดำฟ้าเขียว เฮียไฟเปิดไฟดับแล้วอย่านะ ห้องไฟห้องไฟ สีม่วงใครวะ ใครเป็นเนี่ย พี่ไอ้ผมจะไว้ใจพี่พี่ ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวเย็ดเค
พี่ผมเห็นอีเจ
กูฆ่าเยอะ
อีเจ
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อีเจโดนเชือดหน้าห้องไฟพี่ต่อหน้าต่อตาเลยพี่
เออเมื่อกี้มะลิอยู่วิ่งอยู่กับมะลิหน้าห้องไฟ
ใครวะ
แต่ใครอยู่ในห้องไฟพี่
อยู่ ไม่อันนี้วิ่งออกมาแล้วตอนมะลิมะลิ
ใช่ใช่ ตอนแรกผมจะตามพี่แต่แต่ใครอยู่ในห้องไฟอีกพี่
นั่นน่ะดิ
ใครวะพี่
นั่นน่ะดิ
ผมไม่ได้อยู่ในห้องไฟนะผมจะเข้า
สรุปมีมีไอเต้กับไอตัวเขียวสอง
ผมโดนปิด
ใช่เหลือเต้กับตัวเขียวเต้อยู่ไหน
คน
เข้าห้องไฟผมโดนล็อก ผมเข้าไม่ได้ไอประตูมันปิด
เฮ้ยเต้ไม่เนียนว่ะไม่เนียนไม่เนียนไม่เต้ไม่เนียนว่ะไม่ไม่เนียน เฮ้ยติดได้ไง
พี่ ไม่
ไม่
ปิดเอง
จริง
ไม่เต้ก็ไอ้สีเขียวพี่ต้องอยู่ในห้องไฟพี่
เออเพราะมะลิมันเพิ่งวิ่งตามกันมาอยู่
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมจะวิ่งตามพี่ไปซ้ายใช่ทางซ้ายจะไม่ออกจากห้องไฟพี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วผมเห็นอีเจ้โดนประตูล็อกใส่หน้าพี่แล้วเจ้โดนขังอยู่ในห้องไฟ
ไอเต้อยู่เอาไอเต้ไว้ไม่รู้
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้
เพราะเราไม่ใช่แน่นอนพี่ ไม่ไม่เต้กับสีเขียวพี่
เอาเว้ย เนี่ย
สีเขียวมาสแกนบัตรอยู่พี่ไอ้เต้แน่นอนพี่ผมไอ้สีเขียวมาสแกนบัตรอยู่ห้องแอดมิน
ฉันคือวิญญาณ
ไอ้เหี้ยนั่นไม่งออกทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ย รับแพ้เลยกู
เจ๊แม่งเดินมากระตุกหน้าหน้าสั่นเลย
อีเต้
ไอ้เต้ไม่ได้ฆ่าหนูแต่ไอ้เต้รับกรรม
รับบาป
ไอ้คนฆ่าแม่งออกเลย
เอาสรุปสรุปว่าใครฆ่าเจ้
สีน้ำเงินฆ่ามันออก
อ๋อ
ไม่มี